ไม่จำเป็นต้องมีประกันแค่มีสามสิ่งนี้ค่ะ หัวข้อวันนี้ที่ครูนอร่าจะมาไลฟ์สอนนะคะอ้าวใครสนใจกันบ้างโหยดึงดูดไหมหัวข้อนี้เอ ใครบอกว่าทุกคนต้องมีประกันไม่จริงนะอ่าไม่จริงนะ <laughs> อยากรู้ไหมว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างอ่าและถ้าใครรู้นะคะเม้นมาบอกครูนอร่าหน่อยนะใครเข้ามานะคะทักทายครูนอร่านิดนึงช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยอ่ะทาง Facebook ด้วยนะคะ อ้าวมามาเดี๋ยวก่อนอื่นนะครูนอร่าขอแชร์นิดนึงนะคะเพื่อนๆแชร์ก่อนนะจ๊ะ <laughs> อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมว่ามีอะไรเราไม่ต้องมีประกันเลยเอออยากรู้ไหมอ่า อยากรู้ไหมใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ค่ะสวัสดีค่ะ TikTok นะคะคุณพีคนะคะคุณเมียวนะคะคุณเมียวเนาะสวัสดีค่ะอ่า เจอครูนอร่ากันสัปดาห์ละสองครั้งนะคะแอบ เดี๋ยวนะครูนอร่าเช็คก่อนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะเพื่อนๆอ่า TikTok ได้ยินครูนอร่าชัดไหมคะ ชัดไหมเอ่ยอ่า ใน Facebook นะเดี๋ยวครูนอร่าขอดูก่อน เฮ้ยมันมันค้างแล้วคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเวลาครูนอร่าหนึ่งนาทีจ้าแป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีคุณกิ๊กดีอ่าคุณกิ๊กดีนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ดีใจนะได้เจอกันนะมีความสุขได้เจอกันอ่ะ <laughs> เออนะคะ อ่ะมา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 แล้วนี่นา มาแล้วนี่นะโอเคคุณรักกดแชร์ก่อน แชร์ไปจ้า หน้าซีดไหมเนี่ยอ่ะโอเคสวัสดีคุณโลคุณโลตัสนะคะสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีคุณโบโบกี้นะคะ สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยวันนี้ครูนอร่ามาไลฟ์สอนหัวข้อเรื่องนี้นะอ่ะใครสนใจบ้างสวัสดีค่ะคุณจอยเย้สวัสดีค่ะอ้าวมาแล้วมาแล้วมามามาครูนอร่าเริ่มสอนเลยนะคะ TikTok นะคะตั้งใจฟังนะคะครูนอร่าแบบมาสอนให้นะคะแบบว่า เฮ้ยใครเขาบอกว่าทุกคนจำเป็นต้องมีประกันอ่าไม่จริงนะไม่จริงนะเพียงแต่ว่าแค่คุณมีแค่สามสิ่งนี้นะประกันก็ไม่จำเป็นเลยอ่า สอนเลยนะคะเพื่อนๆคุณจอยสวัสดีนะคะมา คุณนอร่าเริ่มสอนเลยนะคะท่านทันแทนท่านทันแทน <laughs> อยากรู้ใช่ไหม ข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งคือ ข้อที่หนึ่งคือ นี่ค่ะ คือถ้าเพื่อนๆนะคะ เตรียมค่าใช้จ่ายต่างๆไว้ในรูปแบบเงินสดแล้ว ถ้าเราแบบมีเงินเยอะนะคะ เรารวยเนาะคนคนรวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้ถ้าหากว่าเอ่อเขาคิดว่า น่าจะเพียงพอแล้วอ่ะใช่ไหมถ้าคนรวยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบอะไรที่ต้องกังวลเนาะนั้นนะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ รวยอยู่แล้วเนาะมีเตรียมค่าใช้จ่าย ต่างๆในอนาคตนะคะในรูปแบบเงินสดเอาไว้แล้วเนี่ยสบายใจได้เลยนะ คุณวรายกตัวอย่างนะทำไมต้องเป็นในรูปแบบเงินสดเพราะว่าเวลาเกิดเหตุเกิดขึ้นเนาะอย่างเช่นคนเราเนี่ยไม่สามารถพอเกิดมาเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องรอแก่นะบางทีเกิดมาไม่นานน้องก็อาจจะป่วยได้เนาะเกิดแล้วมันก็อาจจะมี เจ็บนะคะมีการเจ็บเนาะมีการเจ็บแล้วสุดท้ายก็คือ ทุกคนน่ะทุกคนหลีกหนีไม่พ้นนะก็คือจะต้องจากไปนะแต่ว่าเราไม่รู้เท่านั้นเองว่าเราจะจากไปวันไหนนะคะแต่ถ้าหากเพื่อนๆน่ะที่แบบว่ามีเงินมากพออยู่แล้วนะฐานะครอบครัวดีอยู่แล้วเนาะอันนี้ประกันไม่จำเป็นเลยนะคะเพราะว่าประกันน่ะมันเป็นการปกป้องความเสี่ยงทางด้านการเงินไงเพราะว่าถ้าเวลาเราไม่สบายใช่ไหมเราเจ็บเราเจ็บเรามีการเจ็บป่วยเนาะจะต้องไปรักษามันก็ต้องใช้เงินนะแต่คนที่แบบว่ามีเงินเยอะอยู่แล้วใช้เงินสดจ่ายได้เลยไม่มีปัญหานะคะดังนั้นคนที่รวยอยู่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยจำเป็นที่ต้องจะต้องซื้อประกันเลยก็ได้นะคะทีนี้คุณนราจะบอกว่า บางทีไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรวยก็ ไม่ เรียบเรียงหมายหมายความว่าบางคนอ่ะไม่รวยแต่ว่าถ้าเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยเตรียมอย่างเช่นเตรียมเอาอะไรไว้บ้างนะคะไม่รวยก็ไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้นะคะสมมติค่ารักษาเนาะสมมติเราเตรียมค่ารักษาไว้ใช่ไหมคะอ่าถ้าเวลาเราป่วยเนาะเราเตรียมค่ารักษาไว้อ่ะสมมติว่าเพื่อนๆมีสิทธิ์ประกันสังคมเนาะประกันสังคมเขาก็รักษาให้เรานะเออ สิทธิ์บัตรทองเขาก็รักษาให้เราเหมือนกันค่ะสิทธิ์ข้าราชการเขาก็รักษาให้เราเหมือนกันค่ะดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้ถ้าเราใช้รักษาตามสิทธิ์เนาะอืมเพียงแต่ว่าเวลาเรารักษาตามสิทธิ์ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประกันสังคมหรือว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ย มันก็จะมีส่วนเกินสิทธิ์ออกมาเนาะเช่นค่าห้องนะคะค่าราชการค่าห้องตอนนี้ก็คืออาจจะได้ประมาณพันหนึ่งเนาะดังนั้นค่าห้องเดี่ยวปัจจุบันเนี่ยมันจะเกินพันอยู่แล้วดังนั้นเราก็จะต้องมีการเตรียมเงินตรงส่วนนี้เอาไว้หรือไม่งั้นก็คือใช้ตามสิทธิ์หมายความว่าตามสิทธิ์คือค่าห้องรวมเนาะเราสามารถวางแผนแล้วได้ถ้าหากว่าเราไม่สบายอ๋อสบายมากฉันไม่อะไรมากฉันแบบเป็นคนสบายๆนอนห้องรวมก็ได้ดังนั้นประกันก็ไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นประกันเนี่ยจะจำเป็นสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะนอนรักษาตัวแบบสบายๆหน่อยนั่นเองเนาะแต่ถ้าหากว่าเฮ้ยเรานอนห้องรวมก็ได้เรารักษาตามสิทธิ์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีประกันใช่ไหมเออสวัสดีค่ะคุณหญิงหญิงคุณหญิงหญิงสวัสดีนะคะทาง Facebook นะคะ ทาง TikTok นะคะคุณนราทักทายนะทุกคนเลยอ่า ต่อไปค่าห้องเนาะถ้าเราอยากได้เป็นค่าห้องเดี่ยวสมมติว่าเรารักษาตามสิทธิ์เนาะแต่ว่าเราจะเตรียมเงินเอาไว้สำหรับค่าห้องที่มันส่วนเกินเนาะสมมติว่าเรามีประกันสังคมค่าสิทธิข้าราชการหรือว่ามีบัตรทองเนาะเราอยากได้ค่าห้องเป็นแบบห้องเดี่ยวเราก็อาจจะเตรียมเงินตรงส่วนนี้เอาไว้ว่าอ๋อเดี๋ยว ฉันไม่สบายฉันไปรักษาตามสิทธิ์คือถ้าแบบเจ็บหนักจริงๆจะต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็จะรักษาตามสิทธิ์แล้วก็เราก็เตรียมเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งว่าไว้เผื่อค่าห้องในอนาคตแต่คุณวราจะบอกว่าถ้าเราเตรียมตอนนี้ตอนนี้เราแข็งแรงใช่ไหมเราต้องอย่าลืมเผื่อเอาไว้ในแบบค่าเงินเฟ้อเนาะเพราะว่าค่าห้องค่ารักษาปัจจุบันเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะสิบปีที่แล้วก็ไม่เหมือนปัจจุบันนี้และสิบปีข้างหน้าก็ไม่จะราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราจะเตรียมเงินสำรองเอาไว้เนี่ยต้องเตรียมเผื่อเอาไว้นิดนึงเนาะอืม ต่อไปมีค่าอะไรอีกค่าเดินทางค่าเดินทางในการรักษาตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่ะ ค่ายานพาหนะเนาะเราอาจจะค่าแท็กซี่เนาะหรือถ้าขับรถเองก็จะต้องมีค่าน้ำมันเนาะอันนี้เราต้องเตรียมไว้เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเวลาเราป่วยแล้วเนี่ย เราไปรักษาแล้วนอนโรงพยาบาลยาวเลยมันไม่ใช่นะบางทีเนาะอย่างเช่นอ่ะฟอกไตเนาะเราก็ต้องเดินทางไปกลับไปล้างไตใช่ไหมคะอ่าการติดตามการรักษาต่างๆเราก็รักษาตัวเสร็จเนาะพอพ้นภาวะวิกฤตหรือภาวะที่จะต้องจำเป็นนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันเลยไปแล้วเนี่ยโอเคอาการ stable อาการคงที่แล้วคุณหมอก็ให้กลับบ้านค่ะแล้วก็มาติดตามการรักษาอีกทีเนาะอย่างเช่นคุณครูนอร่ายกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะหลอดเลือดหัวใจตีบเนาะคุณหมอสวนหัวใจให้เรียบร้อยนะเราสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาได้นะสิทธิประกันสังคมก็ได้สิทธิข้าราชการก็ได้คือเราสามารถใช้สิทธิ์ สิทธิ์ฉุกเฉินนะคะได้เลยนะคะรักษาได้เลยนะเออไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเนาะเพียงแต่ว่าพอเรากลับแล้วนะคะคุณหมอให้ยาให้ยาเนาะก็กลับมาติดตามการรักษาระหว่างนี้มันก็จะมีค่าเดินทางค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็เวลาเราป่วยแล้วเนี่ย เรี่ยวแรงในการทำงานเรามันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเอายกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีแบบต้องให้คีโมเนาะ อ่าเป็นมะเร็งไม่ว่ามะเร็งระยะไหนๆก็ตามเนาะสมมุติว่ารักษาเสร็จคุณหมอก็ต้องให้กลับบ้านค่ะกลับบ้านเนาะกลับบ้านแล้วเราก็ต้องเสียค่าเดินทางเนาะแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับมารักษาอีกตามนัดนะคะคุณหมอไม่ได้ให้นอนโรงพยาบาลยาวนะคะเว้นแต่อาการแบบว่า รุนแรงมากจริงๆเนาะอืมดังนั้นเห็นไหมว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในทางค่าเดินทางด้วยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบว่าคนรวยๆเนาะหรือว่ามีเงินเยอะๆแล้วจะต้องเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าหากว่า มันไม่ได้เตรียมแค่นี้มีอีกนะเราต้องเตรียมค่าคนดูแลแล้วอีกเนาะเวลาไม่สบายนะคะสวัสดีคุณณภัทรณพันณพันณพันสอนเนาะ คุณณพันสอนคุณนอร่าถ้าเรียกชื่อไม่ครบขออภัยด้วยนะคะพิมพ์ชื่อเล่นมาบอกกันได้นะเออจะได้เรียกชื่อถูกนะคะโอเคนะเออมันจะมีค่าคนดูแลด้วยเนาะในกรณีแบบว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีลูกมีหลานไว้ดูแลเนาะ เราก็ต้องไปจ้างเนาะอาจจะต้องจ้างคนมาดูแลดังนั้นเราจะต้องเตรียมเงินตรงส่วนนี้นะคะเอาไว้ดูแลตัวเราด้วยเนาะแต่ถ้าเรามีลูกมีหลานก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาดูแลเราตลอดไปนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่โชคชะตา ถ้าเราโชคดีเนาะลูกหลานก็มาเลี้ยงดูเราเนาะคอยดูแลรับส่งเราไปหาคุณหมอเนาะแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีลูกมีหลานเนี่ยเราเป็นคนโสดเนาะซึ่งปัจจุบันคนโสดเยอะมากนะดังนั้นเพื่อนๆที่โสดอยู่เนาะอ่าเราไม่ต้องซื้อประกันก็ได้ถ้าหากว่าเราเตรียมประมาณพวกนี้เอาไว้นะคะอ่ะเตรียมไว้ก่อนเนาะค่าคนดูแลเนาะเขาจะต้องมาช่วยเราดูแลต่างๆบางทีก็ต้องจ้างเขาเนาะอืมมีอีกนะอื่นๆอีกมากมายนะคะรายจ่ายต่างๆในอนาคตนะคะถ้าหากเพื่อนๆร่ำรวยแล้วอะประกันไม่จำเป็นเลยอืมแต่แต่แต่งงไหมทำไมคนรวยๆชอบซื้อประกัน <laughs> เพราะว่าเขาก็มีเงินอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากให้เงินที่เขามีหายไปเนาะดังนั้นคนรวยๆน่ะเขาก็จะซื้อประกันนะดังนั้นถามว่าคนไหนคน อ่ะรายได้ประมาณไหนที่จำเป็นต้องมีประกัน ก็เรียกว่าอะไรถ้าเป็นทุกคนได้ก็ก็น่าจะดีใช่ไหมถ้าหากว่าเราอยากเลือกแต่ถ้าหากว่าเราเลือกว่าเราอยากจะใช้ตามสิทธิ์ที่เรามีแล้วเราแบบไม่ได้อะไรมากมายอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ต้องเป็นต้องซื้อประกันก็ได้นะคะโอเคต่อไปอันนี้คือข้อหนึ่งนะคะต่อไปนะคะข้อที่สอง อ่ะ สิ่งที่ต้องมีสิ่งที่สองนะคะสวัสดีค่ะคุณพิงสวัสดีคุณเหมียวนะคะอ่ะ ข้อที่สองคือมีรายได้แม้ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกค่ะ ช่วงที่เราเจ็บป่วยเนี่ยหรือเราเจ็บหนักเนี่ยเป็นช่วงในการจ่ายเงินนะจ่ายเงินเยอะมากนะคะรายได้ไม่มีเข้ามาเนาะเออดังนั้นถ้าหากว่าเราจะต้องสมมติว่าเราเป็นแม่ค้าขายผลไม้หรือขายผักเนาะเราก็ต้องเดินทางไปขายเนาะ แต่ถ้าหากว่าเราป่วยเนี่ยเราก็จะไม่มีเรี่ยวแรงที่เราจะไปทำงานเนาะดังนั้นเราก็จะไม่สามารถหาเงินหารายได้ได้เนาะแต่ก็ไม่แน่ค่ะเพราะว่าอย่างอย่างคุณนรายกตัวอย่างเนาะบางคนนะคะมีความสามารถอ่ะสมมติว่า เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าอนาคตฉันป่วยฉัน อาจจะพิการอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันมีมือแล้วก็มีสมองสามารถทำงานใช้คอมพิวเตอร์ได้อ่ะถ้าเราโชคดีนะคะอ่าไม่ได้แบบว่าเจ็บจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยเนาะมันก็ถือเป็นโชคดีของเพื่อนๆใช่ไหมเราก็ยังสามารถหารายได้ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าเออเราโชคไม่ดีเนาะเราอาจจะต้อง เจ็บป่วยหนักแล้วเราไม่สามารถทำงานหารายได้ได้คนที่มีรายได้แบบ passive income เนี่ยก็จะสบายหน่อยอ่ะดังนั้นเพื่อนๆที่แบบว่าหารายได้แบบอะไรล่ะสมมติว่ากิจการใหญ่โตนะคะแล้วก็มีรายได้เข้าตลอดนะเราไม่ต้องลงแรงในการทำงานเลยเนี่ย ประกันก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องมีเนาะอืม แต่ทีนี้เราก็ต้องเช็คดูว่าอ้าวเรามีไหมนะถ้าเกิดว่าใครตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่แล้วกะว่าเฮ้ย สงสัยฉันจะทำงานแค่อย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้อาจจะต้องมองหาลู่ทางในการทำงานอื่นๆเพิ่มเติมเนาะให้มันมีรายได้เข้ามาแม้หากว่าเราเจ็บป่วยเนาะเราก็ยังมีรายได้เข้ามาเนาะอย่างคุณวรายกตัวอย่างอย่างบางคนก็อ่ะอาชีพขายประกันเนาะอย่างคุณวราเนาะเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนาะ ก็วางแผนไว้แล้วว่าในอนาคตเนาะเราก็จะได้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะรายได้เข้ามาเรื่อยๆแม้เราไม่ได้ทำงานเราก็ยังพอมีรายได้แบบนี้ค่ะเห็นไหมคือเราต้องวางแผนแล้วเกิดอนาคตเราอะเออเกิดเราเจ็บป่วยแล้วเราทำงานไม่ได้แต่ว่าเราไม่มีรายได้เข้ามาแล้วเราจะอยู่ยังไงอะใช่ไหมเพราะว่าค่ากินเราก็ต้องมีเนาะค่าเดินทางเราก็ยังต้องมีอยู่ใช่ไหมเออดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆนะคะอ่ะทำงานอยู่อย่างเดียวนะอาจจะต้องมองหาอีกงานนึงนะคะในการที่เราจะเราต้องคิดเผื่ออนาคตไงเพราะว่าคิดเผื่ออนาคตถ้าหากว่าเราไม่มีประกันเราก็ต้องวางแผนในอนาคตว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้างนะในคลิปนี้นี่แหละในไลฟ์นี้แหละที่คุณอราบอกอ่ะ ต่อไปนะสวัสดีนะคะคุณ ปะ อ่าปะไทยเทพปะไทยเทพหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีนะคะ <laughs> ครูมาถึงข้อสองแล้วนะคะซึ่งมันจะมีอยู่สามข้อนะคะ ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะเดี๋ยวไว้เราดูย้อนหลังได้ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะข้อที่สามคืออะไร ข้อที่สามคือ คนที่ไม่ต้องมีประกันเลยนะก็คือคนที่แบบมีอิสระไร้ห่วงไร้กังวลนะคะไร้ห่วงไร้กังวลนะคะเช่นใครเช่นคนที่แบบไม่มีลูกนะหรือว่าลูกโตแล้วนะคะหรือว่าไม่ต้องมีภาระในการผ่อนจ่ายใดๆแล้วเนาะอย่างคุณอรายกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นอืม เรามีสมมติเนาะ ตอนนี้ เพื่อนๆอาจจะมีบางเพื่อนๆบางคนที่แบบว่าเฮ้ยมีรายได้มากละทรัพย์สมบัติทุกอย่างเงินสดหมดไม่มีอะไรต้องผ่อนไม่มีอะไรต้องผ่อนชำระไม่มีอะไรที่จะต้องไปเดือดร้อนคนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าแม้แต่ลูกก็ไม่มีนะไม่มีใครที่ต้องเป็นห่วงเป็นอะไรเลยอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้แต่ว่าคุณราชจะบอกอย่างหนึ่งว่า สิ่งหนึ่งอะที่เราน่าจะห่วงน่าจะกังวลนะก็คือตัวเราเองปะถ้าหากว่า เราเจ็บป่วยไม่สบายเนาะอืม เราเจ็บป่วยไม่สบายถ้าหากว่าเราไม่มีใครให้กังวลอยู่แล้วเราก็ต้องเตรียมเงินค่ารักษาเตรียมเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคตของเรานะคะเออดังนั้นอ่า เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่คุณวราจะบอกว่าถ้าหากคนที่ไร้ห่วงไร้กังวลเนาะบางทีประกันก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับเพื่อนๆก็ได้คือคุณวราก็เคยเจอลูกค้าที่แบบว่า ฉันไม่มีอะไรต้องห่วงเนาะไม่มีลูกไม่มีครอบครัวอ่า ก็ไม่ต้องมีประกันก็ได้ค่ะเนาะเออไม่มีไม่ต้องมีประกันก็ได้เพียงแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าข้อหนึ่งข้อสองคืออะไรก็คือเราจะต้องเตรียมค่ารักษาเอาไว้เนาะข้อหนึ่งข้อสองเนาะ อ่ะก็คือเตรียมค่าใช้จ่ายต่างๆเอาไว้นะในรูปแบบเงินนะเอ้ยทำไมจะต้องเป็นรูปแบบเงินรู้ไหมเพราะว่าถ้าหากเป็นทองหรือเป็นที่ดินเป็นทรัพย์สมบัติ อาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยเราต้องขายออกไปใช่ไหมอืมแล้วกว่าเราจะขายได้มันก็ไม่ได้ขายได้ไวดังนั้นนะเงินสดถ้าหากเพื่อนๆสามารถเก็บเตรียมเอาไว้เป็นรูปเงินสดน่ะจะดีที่สุดนะคะจะสะดวกต่อเพื่อนๆมากที่สุดนั่นเองอ่าคุณใสคุณใสวิมูลนะคะคุณใสวิมูลสวัสดีค่ะทาง TikTok นะคะอ่า ก็ครูนอร่าสรุปนะคะว่าสามสิ่งนะถ้าเพื่อนๆมีแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีประกันเลยก็ได้นะคะนั่นก็คือหนึ่งนะคะมีการเตรียมค่าใช้จ่ายต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วในรูปแบบเงินสดนะคะ นะแล้วก็ข้อสองนะคะคือ อ่า ข้อสองคือมีรายได้แบบไม่ต้องทำงานก็มีเงินเข้ามานะอันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้เอาชิวๆเพราะว่าฉันมีรายได้อยู่แล้วถูกปะเออไม่เดือดร้อนนะ อย่างที่สามนะคะนั่นก็คือเป็นคนที่มีอิสระนะไร้ห่วงไร้กังวลใดๆต่างๆนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ได้มีสามข้อนี้นะประกันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเพื่อนๆในการช่วยวางแผนนะคะ อ่ะการเตรียมค่าใช้จ่ายนะถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะ ไม่สามารถเตรียมค่าใช้จ่ายเอาไว้ตอนนี้ได้อ่ะโห เงินค่ารักษาเยอะแยะในอนาคตเราจะไปเตรียมที่ไหนประกันจึงตอบโจทย์เพื่อนๆเนาะประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงก็จะช่วยเพื่อนๆในเรื่องข้อที่หนึ่งนะคะส่วนข้อที่สองนะคะเกี่ยวกับว่ารายได้ที่เป็นแบบรายได้แบบ passive income อย่างเงี้ยถ้าแบบเราไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่มันสร้างรายได้ passive income เลย ต้องเป็นประกันแบบบำนาญเอ้าบำนาญเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่เราเราทำงานไม่ได้แล้วเนาะหกสิบหยุดทำงานแล้วเรายังมีรายได้เข้ามาเป็นประกันบำนาญประกันบำนาญก็จะช่วยตอบโจทย์เพื่อนๆในทางด้านนี้ถ้าหากว่าเราแบบ ไม่ได้ทำงานที่มันจะเป็นแบบ passive income ให้เรานะคะแล้วก็ส่วนข้อสุดท้ายเนาะสำหรับคนที่แบบไม่มีห่วงไม่มีกังวลอะไรนะคะก็ไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องมีประกันแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังห่วงตัวเองอยู่นะคะยังรักยังห่วงตัวเองอยู่นะคะประกันที่จำเป็นคือประกันโรคร้ายแรงนะคะประกันเงินชดเชยประกันที่ เป็นแบบว่าเรายังมีชีวิตอยู่เราได้รับเงินตรงนั้นนะอย่างเช่นประกันโรคร้ายนะคะพอตรวจเจอปุ๊บเขาก็จะจ่ายเป็นเงินให้เพื่อนๆจ่ายเป็นเช็คให้เพื่อนๆเอาไว้เพื่อนๆไว้ใช้จ่ายนะคะ ประกันเงินชดเชยนอนโรงพยาบาลอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบช่วยให้เพื่อนๆเจ็บป่วยอยู่ก็ยังมีเงินไว้ใช้เนาะไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่เพื่อนๆยังต้องมีภาระอยู่นั่นเองนะคะอืมก็หวังว่าคลิปนี้ไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าชอบนะอย่าลืมกดแชร์ไว้นะคะเพื่อนๆอ่าทาง TikTok นะคะถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องครูนอร่าเอาไว้นะคะอ่าทาง Facebook ก็เหมือนกันค่ะถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเอาไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆและถ้าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมแชร์ไปให้ลูกค้าของเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ